สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ มื้อเที่ยงแกงหน่อไม้ นี่ นี่ปลาร้าปรุงรส น้ำปลาร้าปรุงรส หมดพอดี หมดพอดี
จะได้ไม่เปิดหลายรอบ ล้างมือในกะละมังเด้อ
โอเค
อันนี้ผักใส่นะจ๊ะ ผักเยอะมาก
<laughs>
ใส่อันนี้หน่อยได้ไหม
อ่ะ
นัว ใส่อันนี้
โอเคแล้วนะ พอดีแล้วนะ
ใส่ได้ยัง
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ปลาร้าปรุงรส
ยกมา
มา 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 ข้าวเที่ยงบ่าย 2